พี่น้องครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับแอ๊ดเทวดาเนี่ยไปใกล้หน่อยนะครับ ฮะ แอ๊ดเทวดานะครับ ครับทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ ฮะมาเด็ดมาเนี่ยรายการเข้ามานี่นะครับแอ๊ดเทวดา อ่ะ
นะ กับพี่น้องเป็นบันแดนะครับประมาณจะเป็นห้างเนื้อ นะเนื้องัวน้อยแจกเนื้อสดนะครับมีอยู่สองจุดนะครับวันนี้ แจกเนื้อสดก็มี เนื้องัวน้อยจาก เสียงจากฝั่งทางสุวรรณภูมิกับจุดหนึ่งแจกเนื้อสดจุดที่สองนะไปใช้บริการ
แอ๊ดเทวดานะครับอ่ะรุนกันเลยนะครับ มัดเด็ดมัดเน่ประจำรายการของมันนี่เลยนะครับแอ๊ดเทวดา
ขึ้นสูงสูง
แอ๊ดเทวดานะครับบ่เปิดราคานะครับพี่น้อง
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานแอ๊ดเทวดา
ช่างไม่เปิดราคานะครับ
จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
นั่น
ไป
นี่ละ ถ้าบังไฟบอบอต่อยนี่มันสิขึ้นงามงาม
เอ้ย
ที่นี่เลยนะครับพี่น้องครับ
บังนี่ขึ้นดีกว่าทุกบัง
ถูกต้อง
งามมากๆเลยนะครับ
อ่ะ
แอดเทวดานะครับ
โมมีหวยมีหวย
ครับ เบิ่งว่ามันขึ้นแบบนี้มันสิเป็นคือมันสิได้หลายคือหมู่บ่นะครับ
อืม
ล่างไปลูกล่างไป
วางไป กำลังได้สี่สิบ
บุญ ขนาดเพิ่นบ่ได้เรียนเด้อเท่าดอม ดีใจเลยครับขึ้นดีมากๆดอมเลย สุดยอด
ห้าสิบโย
อ๋อเออเออเออ แน่นอนครับนี่คือความภูมิใจกับทีมงานนะครับ
ตี
ความภูมิใจของทีมงานแอ๊ดเทวดา
สวยงามมากๆเลยนะ
ตีลังกาวึบวับ
การเดินทางนี่เยี่ยมมากนะครับ มี เบนน้ำชัยนี่ค่ายหนึ่งนะครับ
หัวไฟแย้มเปิดเรียบร้อย
กับทาง ลิลลี่นะครับเส้นยังเพิ่นฝากมาเด้อล่ะเด้อ บังไฟตีเส้นขึ้นไปเส้นยังปรบมือเลยนะครับ รอดตายกูบ่ได้ยัง <laughs> มันไม่ดีใจอันอื่น ปีศาจหางกระดาษเทพไก่น้อยก็ยังได้
ครับพี่น้องครับ แอ๊ดเทวดานะครับน้องฟ้าใสนะครับ
สิบห้า มือน้ำ มือน้ำสมัครเล่น เอา กับตัวนี้ สองร้อยแปดสิบผ่านไป
สองร้อยแปดสิบพันไปนะครับ
โยกเบาๆปีศาจหางบ่ได้มา เพราะ โชคช่วย ฝีมือล้วนๆ
ครับ ลุงหลอด เอฟ ซี นะครับ
ตาเบาชัดเจนนะครับตาเบาชัดเจน
ครับผมสวัสดีครับ
การช่างยังโมจูดนะครับ
มาไปจากสกล
จากสกล
อ่ะนะครับพี่น้องครับ
สุพรรณบุรีก็ผ่านแล้ว นะ นครสวรรค์ก็ผ่านแล้ว ครับ เหลือสกลนครกับกทม
เอ้ยผู้ไว้ตัวป่าน หมุนตีไปให้แคบเบาๆ เสียบนะครับ
เบามากๆนะครับพี่ครับ
ครับ
อื่น
ยอมเลย
อื่นแท้
แอดเทวดานะครับพี่น้องครับ
ว่ากูบ่ได้เล่นดอกเบิ่งเอาความสวยงาม
ไม่ได้เล่น โอ้ยไม่ได้เล่นนะครับนะหลีกทางให้เขา
นี่ครับบางความเบาของหางแอ๊ดเทวดานะครับ
ครับเจ็ดนาทีผ่านไปสี่ร้อยสาว คอยเคลื่อนคอยโยกเบาเบา
ครับ
พี่น้องแฟนพันเปีย ตบมือให้กำลังใจแอ๊ดเทวดาเพราะ บอกกล้าบอเสียนะครับ
โอ้ยก็จะเป็นลงดี
สี่สิบห้า
เห็นว่าไอ้
ห้าสิบ
นี่ดิลงคือใกล้แต้ไปไม่เลยละ
โอ้เห็นแล้วติดแต่ไปใหม่แล้วตามลงมาตึง
ยังทำเวลา ตามลงมาตึง ท่านครับสี่ร้อยห้าสิบห้า
สี่ร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะครับ